สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสัพเพเหระวันนี้ผมพ่อนนท์นะฮะมาที่วัดโพสพผลเจริญนะฮะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็วันนี้มีโรงทานนะฮะก็วันนี้วันที่9เป็นวันออกพรรษานะฮะก็ สาธุชนทั้งหลายก็แห่กันมาทำบุญที่วัดนะครับผมก็แล้วก็มีข้างๆนี้เป็นน้องน้องที่เขาทำไอศครีมทำโรงทานนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ เราเป็นชาวมอญครับ
ชื่ออะไรนะ
ซอครับ
ฮะ
ซอครับ
ซอ
ครับ
เป็นชาวอะไรอ่ะน้อง
ชาวมอญครับ
ชาวมอญเหรออ๋อชาวมอญนี่ เป็นคนที่ มีใจจิตใจเป็นกุศลนะทำโรงทานมานี่ทำเป็นปีแรกหรือว่าปีที่สองเนี่ย
ปีที่สองครับ
อ๋อปีที่สองนะตอนนี้ทำเป็นปีที่สอง
ครับ
อ๋อโมทนาบุญด้วยนะครับพี่ก็มีถังเดียวใกล้หมดแล้ว
ทางเดียวปีละทางครับ
ใกล้หมดแล้ว เอาปีละถังเนาะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะก็โมทนาบุญด้วยนะครับผมเอ๊ะปกติเนี้ยขายแถวไหนฮะ
อายุซอย39นี่แหละแถวนี้แหละครับ
ซอย39อ๋อซอย39เป็นรถเข็นหรือว่าเป็น มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นแบบรถ
เป็นมอเตอร์ไซค์
อ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์ท่านใดที่ผ่านมาแถวแถวซอย39นะฮะแถวแถว39มันวิภาไอ้มุขพลโยธินซอยที่ไหนนะจำไม่ได้ซอย39เนาะพหลโยธินซอย39นะแถวแถว ย่านวัดโพธิ์ศพนะฮะก็ถ้าเจอรถเข็นหรือว่ารถไอติมน้องก็ ฝากอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะครับผมก็วันนี้ก็โมทนาบุญด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็สัพเพเหระวันนี้ก็พนนท์ก็ขอโมทนาบุญกับน้องที่ขายไอติมด้วยนะครับผมก็เป็นน้องเป็นคนมอญนะฮะแต่ว่ามีจิตใจ เรื่องของบริจาคเรื่องของการทำทานนะครับผมก็ คลิปนี้พ่อนนท์ก็ขอจบลงที่ ไอศครีมเนาะครับผมสวัสดีครับ